สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรื่องที่ผมจะมาเล่า มีชื่อตอนว่า บ่องสนดเบียง น้ำตกผีที่จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ และกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้ผมเจอมากับตัว ส่วนตัวผมชอบเที่ยวป่าอยู่แล้ว ชอบเดินป่าเที่ยวน้ำตก สถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนไป มักจะซ่อนอยู่ตามหุบเขา ที่เข้าถึงยาก ทำให้ได้บรรยากาศและสถานที่ที่สวยงาม เข้าเรื่องเลยนะครับ ณ วันออกเดินทาง ทริปนี้ก็เหมือนทริปก่อนๆของผม จุดหมายปลายทางที่น้ำตกแห่งหนึ่ง ในอำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผมนัดกับเพื่อนอีก5คนที่ตัวเมืองกาญจนบุรีครับ การ พลอย ฝุ่น จอร์จ และน้ำ ขับรถยนต์ไปกัน ถึงต้นทางพวกเราก็ฝากรถไว้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอ จากนั้นก็จัดซื้อหาเสบียง แล้วผมเลยไปหาผู้ใหญ่บ้านให้หาคนนำทางมาให้ผม ที่ที่พวกผมจะไปพอจะมีคนนำทางได้ไหมครับ ไอ้หนู เองจะไปจริงเหรอ แน่ใจแล้วนะ เขาตอบกลับมา ผมก็แปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เราอุตส่าห์ดั้นด้นมาถึงนี่ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แกเลยบอกว่าให้ไปหานายพรานไพร พวกผมเลยออกตามหาพรานจนเจอตัว แล้วก็บอกจุดหมายที่จะไป สิ่งแรกที่เขาถามเลยคือ พวกเอ็งมีเหล้า เบียร์ ของมึนเมาติดมาด้วยไหม พวกผมเลยบอกว่า มีครับ พรานเลยบอกกลับมาว่า ข้าจะส่งเอ็งแค่ปากทาง ข้างในนั้นข้าไม่อยากเข้าไป พวกผมเลยปรึกษากัน ขอให้พรานวาดแผนที่คร่าวๆ ระยะทางจากปากทางเข้าถึงตัวน้ำตกประมาณ 12 กิโลเมตร หลังจากนั้นพรานก็ไปส่งพวกผมที่ปากทาง เวลาตอนนั้นประมาณ 10 โมงกว่าๆ ก็เหมือนกับสถานที่อื่นๆ ที่ผมเคยไปแหละครับ เป็นสภาพป่าเขาที่ค่อนข้างรก มีต้นไม้สูงปกคลุม ไอ้การ เพื่อนผมหันไปเห็นศาลเพียงตา มันเลยเอ่ยออกมาว่า เฮ้ย พวกเราเอาของเซ่นเจ้าที่หน่อยไหม จะเข้าที่เข้าทางเขาน่ะ ไอ้จอร์จเลยพูดออกมาว่า ไม่ต้องหรอก เสียเวลาว่ะ นี่จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวถึงจะมืดซะก่อน ผมเลยไม่อะไรมาก เลยมุ่งหน้าเดินทางเพื่อเข้าไปยังตัวน้ำตก บรรยากาศภายในป่าก็ชื้นๆครับ เพราะมีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุม แทบไม่เห็นแสงแดดส่องลงพื้นเลย เวลาประมาณ 4 โมงเย็น และแล้วก็ถึงน้ำตกครับ มันสวยมาก สวยจนพวกผมหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง สวยเกินคำบรรยายจริงๆครับ เลยกล่าวว่า งั้นตั้งแคมป์ข้างๆน้ำตกละกัน พวกผู้หญิงก็ถ่ายรูปเล่นน้ำ จัดเตรียมอาหารที่พัก ผม จอร์จ และการ ก็นั่งจิบเบียร์ เล่นกีตาร์กันเพลินๆ กับบรรยากาศที่สุดจะบรรยาย เวลาประมาณ 2 ทุ่ม พวกผมก็ก่อกองไฟนั่งล้อมวงกัน ตามประสาวัยรุ่นแหละครับ พักหนึ่ง พลอยปวดฉี่ มันเลยบอกให้ฝุ่นไปเป็นเพื่อนมัน สักพักก็กลับมา ฝุ่นก็ปกตินะครับ ร้องเพลงสังสรรค์ แปลกที่พลอย เพราะหลังจากที่มันกลับมา มันก็นั่งเงียบ ไม่พูด ไม่จา สั่น น้ำตาคลอ ทั้งที่ปกติมันร่าเริงสุดในแก๊ง ผมเลยถามว่า พลอย เป็นอะไร มันก็ไม่ตอบ เอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตา พวกผมหยุดร้องรำทำเพลง หันมาทางพลอย ทั้งสะกิด ถาม เขย่า มันก็ไม่หือไม่อือ พวกผมก็จนปัญญา จนผมรู้สึกว่ามันแปลกแล้ว ผมจึงยกมือไหว้พระที่ผมห้อยแล้วเอาไปคล้องคอมัน จากนั้นมันก็หลับไปเลย งงสิครับ นั่งมองหน้ากันเอ๋อเลย เลยพามันเข้านอน สงสัยเป็นเพราะมันน่าจะไข้ขึ้น จากนั้นก็ออกมาสังสรรค์กันต่อ ดึกขึ้น ดึกขึ้น เวลาประมาณ 5 ทุ่ม พวกผมกำลังจะเข้านอน ไอ้จอร์จหันไปทางที่เราเดินเท้าเข้ามา เห็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังอุ้มลูกเดินออกมาจากเงามืดของป่า มันเลยถามว่า น้าครับ น้าจะไปไหน พวกผมก็หันไปมองกัน ลู่น้ามาสบาย จะพาไปหาหมอที่หมู่บ้าน ประมาณว่าลูกน้าไม่สบาย จะพาไปหาหมอที่หมู่บ้าน ผมเอะใจ นี่ 5 ทุ่มนะ เขาเดินออกมาทั้งๆที่ทางมันมืดขนาดนั้นได้ยังไง ไอ้น้ำมันหันมาบอกผม เขาคนพื้นที่เข้าออกประจำ มึงไม่ต้องไปเสือกอะไรเขาหรอก จากนั้นน้าเขาก็เดินหายไปในเงามืด ตรงทางออกไปยังหมู่บ้าน พวกผมก็เก็บข้าวของเข้านอนประมาณเที่ยงคืน พวกผมนอนเต็นท์เดียวกันหมดครับ นอนไปนอนมายังไม่ทันจะหลับดี ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินย่ำกิ่งไม้อยู่ข้างนอกเต็นท์ ผมจึงหันไปสะกิดไอ้ฝุ่น เฮ้ย มึงได้ยินปะ มันตบหน้าผมแรงมากครับ แล้วมันก็บอกว่า หุบปากเลย หลับๆไปซะ ได้ยินอะไร ห้ามทักห้ามถาม ไอเราก็โมโหครับ เอ้า ก็คนมันได้ยิน จะให้ทำยังไงวะ สักพัก เสียงนั้นก็เงียบไป แต่มันยังไม่จบแค่นั้น ประมาณตีหนึ่ง ผมได้ยินเสียงนกหวีดแว่วๆ มาตามลม ตามด้วยเสียงเหมือนกับฝีเท้าของคนหลายๆคน ย่ำอยู่กับที่ ผมก็พยายามข่มตา กลัวก็กลัว สักพัก มีอะไรไม่รู้มาเขย่าเต็นท์ ผมทนไม่ไหว เลยหันไปหาไอ้ฝุ่น และถามมันว่า ได้ยินเหมือนที่กูได้ยินไหม คราวนี้มันสั่นเลยครับ เหงื่อแตกเต็มตัว แล้วก็บอกว่ากูได้ยินทุกอย่าง กูก็ยังหลับไม่ลง คราวนี้ก็ตื่นกันหมดเลยครับ ยกเว้นไอ้พลอย เรานั่งล้อมวงในเต็นท์ ปรึกษากันว่าเอายังไงดี เสียงก็ยังคงดังแว่วๆในหูทุกคนตลอดเวลา พวกเราก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะมีเสียงผู้ชายวัยกลางคน ดังมาจากนอกเต็นท์ พวกมึงไม่รอดกันหมดหรอก ต้องมีใครสักคนต้องตาย ทำอะไรไว้ พวกมึงสักคนต้องตาย ต้องมีคนตาย หลอนเลยครับ กลัวสุดขีด มือไม้สั่นไปหมด ทำอะไรไม่ถูก ฝุ่นกับน้ำ เอาแต่นั่งร้องไห้ เพราะความกลัว ผม ไอ้จอร์ดไอ้การ ก็ได้แต่สวดมนต์ เท่าที่ชีวิตนี้เคยรู้จัก ทุกบท ทุกตอนที่เคยเข้าค่ายธรรมะ มีพระมีองค์ก็ควักออกมาพนมมือไหว้กันหมด จนเหมือนทุกอย่างจะค่อยๆกลับมาสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง มีเพียงเสียงน้ำตกรอบข้าง จากนั้นผมก็ภาพตัดครับ หลับไปเลย จำเหตุการณ์ได้เพียงแค่นั้น 7 โมงเช้า ฟ้าเริ่มสว่าง ไอ้การเข้ามาปลุกผม ผมล้างหน้าล้างตา แล้วเรียกกันมานั่งล้อมวงคุยกันเรื่องเมื่อคืน เริ่มที่พลอยครับ มันตื่นคนแรก มันเล่าว่า กูจำได้แค่ กูปวดฉี่เลยชวนอีฝุ่นไป ตอนกำลังทำธุระ ก็มองไปเหนือน้ำตกด้านบน เห็นวัยรุ่นน่าจะเป็นชาวบ้าน แต่งตัวเหมือนกะเหรี่ยงกำลังจ้องตากู กูก็จ้องตามัน ตามันแดงเถือก เหมือนสีเลือดเลย มันยื่นมือมาลูบหน้ากู และกูก็หลับไปเลย พวกผมงงมากครับ งงมากๆ งงจนทำอะไรไม่ถูก หลังจากอึ้งกันอยู่พักใหญ่ เลยตัดสินใจอาบน้ำ ทำธุระส่วนตัว เก็บข้าวของเดินกลับไปยังหมู่บ้าน เราถึงปากทางประมาณบ่ายโมงกว่าๆ พวกผมเลยรีบนำข้าวของที่ยังคงพอมีเหลือ ที่ยังไม่ทันได้ใช้ได้กิน มาเซ่นไหว้ศาลตรงปากทาง กราบไหว้ขอขมาในสิ่งที่ได้กระทำผิดไป ขณะเดินเข้าหมู่บ้าน ฝุ่น มันบ่นว่าปวดหัว หายใจไม่ค่อยสะดวก เหมือนไข้จะขึ้น เราเลยพากันไปที่อนามัยของหมู่บ้าน เพื่อที่จะขอกินยาแก้ขัด ผมอาสาเข้าไปขอยาในอนามัย ขณะกำลังนั่งรอยา มีผู้หญิงคนหนึ่งมาถามพี่พยาบาลว่า ศพแม่ลูกที่ตายเมื่อวานฝากไปกับรถเลยไหมพี่ ผมใจหายวูบเลยครับ เลยขอพี่พยาบาลเข้าดูแค่ใบหน้าศพ เขาถามว่า น้องเป็นญาติคนตายหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ได้เป็นครับ แต่ผมเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เธอฟัง เธอจึงยอมให้ผมดูแค่ใบหน้าของศพ เปิดผ้าออกมา ผมนี่สุดเลยครับ ตะลึง พูดอะไรไม่ออก พี่เขาเลยตามเพื่อนๆของผมที่รออยู่ด้านหน้ามาดูผม เพื่อนทั้งหมดพอเข้ามาก็ได้เห็นศพ ทุกคนถึงกับช็อกกันหมด ใบหน้าศพนั้นคือคนคนเดียวกับที่พวกผมเจอเมื่อคืนครับ ใบหน้าเหมือนกันเป๊ะ คือคนคนเดียวกันเลย พลอยเลยพยุงผมออกไปข้างนอก และถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฝุ่นจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พวกผมตัดสินใจกลับกันโดยด่วนที่สุด ขณะกำลังไปเอารถ ก็มีลุงแก่ๆเดินถอดเสื้อ ยันเต็มตัว เดินเข้ามาหาพวกผม แล้วถามว่า พวกเอ็งคนกรุงเหรอเข้าไปบ่องสนดเบียงมาละสิ พวกผมก็งงว่าแกพูดถึงอะไร แกจึงชวนไปนั่งพักกินน้ำกินท่าที่บ้านแก แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนนะ มีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง อยู่ลึกไปในป่าที่พวกเอ็งเข้าไปนั่นแหละ ชื่อหมู่บ้านโละทึง คนในหมู่บ้านพากันล้มตายเพราะมีสารตะกั่วในลำธารที่เขาใช้ดื่มกินกันทุกวัน จนตายกันยกหมู่บ้าน ชาวบ้านแถวนั้นเลยเรียกว่า บ่องสนดเบียง ภาษากะเหรี่ยงมันแปลว่า พื้นที่ชุมนุมผี จนไม่มีใครกล้าเข้าไปหาของป่าตรงนั้น แม้แต่พรานไพร มันยังไม่กล้าเข้าไปเลย มันมีเรื่องเล่าขานมากมาย สมัยพ่อของลุงเล่าให้ฟังว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นค่ายทหารเถื่อน ยิงกับพม่ากันแรมเดือน จนพากันล้มตายไปมากมายก่ายกอง พวกผมช็อกเลยครับ จากนั้นก็ลาลุง ลาผู้ใหญ่บ้าน กลับกรุงเทพ นัดกันทำบุญยกใหญ่ เรียกว่าเดินสายเลยก็ว่าได้ครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เวลาไปเที่ยวสถานที่ที่มันต่างบ้านต่างเมือง เที่ยวเขาเที่ยวดอย หรือที่ที่เราไม่คุ้นเคย เตรียมของเซ่นไหว้เจ้าที่สักนิดเถอะครับ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลย เจอศาลเจ้าศาลอะไรก็ตาม ว่ากล่าวขอขมาสักหน่อยก็ไม่เสียหาย เรื่องเหล้าเบียร์สิ่งของมึนเมาก่อนกินเปิดเส้นเจ้าที่สัก 2-3 ฝาแล้วค่อยลามากินก็ได้ครับ สิ่งเหนือธรรมชาติมันมีมากมาย สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ควรเคารพบูชาไม่ใช่เห็นเป็นเรื่องเสียเวลา ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง สวัสดีครับ